สวัสดีครับผม เจอกับพ่อใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาเหมือนเดิมครับผม วันนี้เราก็มีที่พร้อม ที่อยู่อาศัยครับสวยๆนะครับ ประมาณห้าหลัง ด้านในครับ แล้วก็อยู่ที่ถนนใหญ่นะครับถนนตีเลน เราอยากจะอยู่กับพ่อใหญ่อ้วนเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วน
ครับสวัสดีครับผม
มัน
พบกับผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
วันนี้มารีวิวซ้ำแปลงครับเพราะเจ้าของ อัพราคาลงมานะครับ
ครับ
เราจะมาชี้แจงราคาใหม่นะครับ
ครับผม
ครับผมแปลงนี้นะครับ
แปลงนี้เลยเนาะ
หน้ากว้างกับ20 เมตรครับผม
โอ้เป็นร้านขาย มือถืออยู่ครับ
ครับผม แปลงนี้อยู่ในอำเภอ ขามทะเลสอเลยนะครับอยู่ในตัวอำเภออยู่ในเขตเทศบาลเลยครับอยู่เขตเทศบาลเลยครับอยู่หน้าโรงเรียนราชรังสรรค์
ครับ อ๋อ
อยู่หน้าโรงเรียนขามสอวิทยาคมครับผม
ครับผม
แปลงนี้อยู่ในชุมชนเลยครับอยู่ในตลาดเลยในแหล่งเศรษฐกิจเลยครับผม
ครับ
นี่ใกล้เซเว่นตรงนู้นก็เซเว่นครับผมเซเว่นตลาดสีจานครับผมทางนี้ครับด้านนี้ครับ
อ๋อครับ อ๋อด้านนี้เนาะ
ด้านน
ด้านี้นี้
ที่จะออกคอกวดถนนมิตรภาพนะครับ4 กิโลนะครับห่างจากตรงนี้ครับผม
ครับผม
ครับถนน6 เลนนะครับเนาะ
ครับ
6 เลนครับผมถนน6 เลนเส้นนี้คือเส้นขามทะเลสอด่านขุนทดหรือขามทะเลสอโนนไทยครับผม
ครับ
ฝั่งทางนี้ไป
ด้านนี้เนาะ
ไปด่านขุนทดโนนไทยครับผมออกโคกสูงก็ได้ครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
หรือว่าไปร่วมมอเตอร์เวย์
ครับ
ประมาณ4 กิโลครับมอเตอร์เวย์วงแหวนสายฉอ290ครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม
โรงพยาบาลโรงพักอำเภอตัวอำเภอนะครับ
ครับนี่เรียนนี่นะครับ
นี่ใกล้ๆครับเลยสะพานลอยไปนิดนึงครับ
อำเภออยู่นี่ครับครับผม เทศบาลอยู่ในสะพานลอยครับ
ครับ
โรงเรียนขามสอวิทยาก็ตรงสะพานลอยครับผมครับผม
ครับผม ครับ
แปลงนี้หน้ากว้างเลยครับกับ20 เมตร
ครับ นี่ครับ
ครับผม เจ้าของลงมาครับลงมาราคาลงมาเยอะเลยครับ
ตอนนี้ก็ ครับผม
ลงมาเกือบ5 ล้านนะครับ
ครับ
ครับผม
จากนี่ครับที่ถนนเลยนะครับเนี่ย อันนั้นตรงข้ามก็เป็นโรงเรียนครับ เขตก็อยู่แนวนี้เนาะพี่วันเนาะ
อยู่นี่ครับ
ครับ
เรามาเริ่มข้างในครับ
แนวนี้ครับ นี่ ตรงไหมครับมีกำแพงอยู่ แล้วก็ตามพระเอกวันไปรับชมด้านในกันครับ ถึงเสาไฟฟ้านี่
ด้านนี้ครับตรงไปครับมาวัดแล้วครับ
อ๋อ ครับ
เกือบ20 เมตรครับขาดนิดนึงครับ
ครับผม
20 เมตรหน้ากว้างครับ
แล้ว
มีอาคารสำหรับ
อ๋อมีอาคารด้วยครับเนี่ย
ครับผม
อาคารหลังใหญ่เลยครับ
จะทำขายมอเตอร์ไซค์ทำ อู่ซ่อมรถทำธุรกิจอะไรได้เลยครับเพราะว่ามันอยู่ในตัวอำเภอครับแปลงนี้ครับผม
ครับผม ครับผม เอาการันตีเลยครับเตียงนี้สวยมาก นี่ครับตัวอาคารครับ
นี่ตัวอาคารครับ
นี่ นั่นเราเดิน ตามพระยายอ้วนมาด้านในครับผม อันนี้หนึ่งอาคาร อาคารสองชั้นนะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอาคาร
นี้ เป็นห้องเช่า4ห้องครับ
อ๋อเป็นห้องเช่าเนาะ
4ห้อง
ครับ นี่ครับ
ตรงนี้อีก2ห้องครับ ตรงนี้อีก2ห้องครับ
อ๋อนี่อีกสองห้องครับนี่ครับอันนี้ชั้นเดียวนะครับ ไปตามไปเลยวนไปครับ ท่านผู้ชม
เราขอไป
อ๋อตามเสาไฟไปนี่เนาะ ตรงมาเลยครับ
ตรงนี้ แล้วเราจะพาไปตรงนี้ก่อนไหมเพราะตรงนี้พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันจะเลี้ยวออกไปตรงนู้นอีกครับพื้นที่ข้างหลังนี่กว้างมาก
อ๋อ ครับอันนี้ อ๋อครับ ได้ครับอันนี้ก็อาคารนี้อาคารนึงเนาะเป็นบ้านเนาะ
ครับผม เมื่อก่อนเป็นโรงขนมปังครับ
อ๋อเป็นโรงขนมปังนะครับ
ครับผมเป็นโรงขนมปัง
ครับผม
ครับผม
ไปตามพระยาวันต่อครับผม เราพาชมด้านในเลยครับ โอ้ด้านในแสดงว่ากว้างมากเลยเนาะพระยาวันเนาะ
นี่ครับที่เขามาสอบเขตใหม่ครับสอบนอกรอบ
อ๋อที่ฉีด
เขามานี่เลยครับ
อ๋อตรงมานี่ครับตามแนวกำแพงมานี่ครับ แล้วก็หักมุมมาทางนี้
ตรงนี้
ครับ
ออกไปนู่นใช่ไหมออกไปนู่น
โอ้ ตรงไปนู่นเลยโอ้ด้านหลังก็เป็นสวนด้วย
ผม ใช่
โอ้เป็นสวน
พาไปเลยไหมล่ะ โอเคตัดไปนู่นเนาะโอเค
ครับ ตรงไปนู่นครับ
แล้วเราพามาตรงนี้
ครับ อีกด้านนะครับ อันนี้ เหมาะสำหรับ
ศูนย์รถก็ได้ครับ
ศูนย์หรือว่า
ศูนย์ซ่อมบำรุงศูนย์ซ่อมรถหรือว่าเป็นโชว์รูมได้ครับเพราะว่าข้างในกว้างมากครับพื้นที่2
ทำ อ๋อ
ไร่กว่าครับ
เป็นโชว์รูมรถได้เลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ด้านในเราก็เก็บรถได้
ตรง
ครับ
ตามหลักรั้วเลยครับคุณชัยชนะตามหลักรั้ว
อ๋อตามลักรั้วไปนู่นครับตรงไปนู่น
หลักรั้วไปศาลนะครับ
ไปหลังศาลนะครับ
หลังศาลไปก็ไผ่
แม่อยู่ในชุมชนทำเลทองด้วยครับ พี่น้องแปลงนี้ ทุนต้องมาแล้วครับแปลงนี้
ราคานี้ต้องมาแล้วครับ
ครับ
สุดรั้วครับ
อ๋อสุดรั้วเสานั่น
ครับผมสุดรั้ว แปลงนี้ถมเต็มพื้นที่เลยนะครับ
ครับ
ครับผมแปลงรั้วสุดไปนู่นครับลุงชัยชนะ
ครับ
ไปนู่นกว้างๆครับเดี๋ยวมีระวังให้ดูนะครับข้างหลังกว้างยาวเท่าไหร่ลึกเข้ามาเท่าไหร่ทำไว้หมดแล้วครับแปลงนี้
อ๋อ ครับ ครับผม
ครับผมไปนู่นนะครับ
ตรงไปเลยครับ
ครับผม
นี่เราเดินให้ดูรอบๆพื้นที่นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับด้านใน ไอ้ด้านหลังนั่นน่าจะเป็น ที่ของเทศบาลเนาะ หรือว่าใช่ไหม อยู่ติดก็ ที่ของเทศบาลครับผม ด้านหลัง
ไปสุดนู่นเลยครับลูกชายชาวนาไปสุดต้นไม้นู่นแถบนู่นครับทิวนู่น
อ๋อครับ ครับ
ครับ แล้วก็ตรงไปนู่นครับ
ครับ โอ้นี่ด้านหลังนะครับ
ครับผมเดี๋ยวมีระวางแปะไปให้ดูนะครับดูให้ชัดเจนเลยครับผม
อ๋อ
ครับผม
โอ้ติดกับที่เทศบาลจริงๆด้วยครับนั่นเทศบาล
ใช่ครับ ครับผม โอ้ดูผักหวานแถมผักหวานสองต้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่
โอ้ต้นผักหวาน ต้นผักหวานต้นเบ้อเร่อเลยครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ กำลังแตกยอดเลยเดี๋ยวขอแปะดูนิดนึง <laughs> ต้นผักหวานนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ต้นใหญ่ครับ ไปตามผู้ใหญ่อ้วนไป บอกราคากันครับผม อุ้ยกอง ไป
มีเด็ก
อ๋อ มันจะย้อนสวนเอาตั้งนี้ก็ได้
ตรงนี้เหรอ
ครับ มันจะย้อนเสียง อ่ะโอเคครับ แผงนี้ เห็นเจ้าของเขาลดราคาลงมาใช่ไหมพี่วัน
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นตั้งไปต้อง26-27
อ๋อ
ล้านนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ลดมาเหลืออยู่แค่23 ล้านนี่ครับ
ครับผม
ที่แปลงนี้นะครับเนื้อที่2 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวาเต็มครับ
ครับ
ครับผม ตอนนี้คือ ราคา drop ลงมา
ครับ
เหลือเพียง23 ล้านครับผม
โอ้23 ล้าน
23 ล้านโอนคนละครึ่งนะครับ
ครับผม
ผู้ซื้อผู้ขายโอนคนละครึ่งครับผม
ครับผม แล้วก็ถ้าใคร
สนจิตสนใจ
นายทุนท่านใดสนใจนี่
ครับผม
สามารถติดต่อได้ทางไหนน้องพี่วันนะ
ติดต่อ เบอร์ผู้ใหญ่อ้วนโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของฝากขายเจ้าเดียวครับผม
ครับผม ครับ
096-046-6219 ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับของลูกชายชาวนานะครับ 061-021-1214 นะครับ แล้วก็เรามีช่องทางไหนให้รับชมกันเนาะ
ติดตามไปดูภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอนะครับในเพจ Facebook ของเรานะครับ
ครับผม
ซื้อขายที่ดินทั่วๆไป
ครับ
และ รีวิวบ้านที่ดินพ่อใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนานะครับ
ครับผมเราก็จะมี
หลายช่องทางเนาะ
กลุ่ม ของ
พูดละ
อ่า ซื้อขายที่ดินทั่วไป
ของเรานะ
อ๋อใช่ครับ
นั้นเพจของเรา
ใช่ครับ
เพจเราใคร
อ๋อแล้วช่อง YouTube ครับช่อง
ใช่ใช่
YouTube อีกหนึ่งช่องครับผม
ใช่ ครับผม
ช่อง YouTube ชื่อช่องลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปดูเรารีวิวที่ดินสวยๆของโคราช
ครับผม
ได้ทุกเวลาครับผม ส่วนวันนี้
อย่างไรก็ฝากติดตามหรือทักทายสอบถามได้นะครับ
ครับผม
คุณท่านใดสนใจที่แปลงนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจเลยครับผม
ครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับถ้าติดต่อได้เลยครับที่เบอร์ผู้ใหญ่อ้วนนะครับผม
ครับ ครับผม
หรือลูกชายชาวนา
ครับ
วันนี้ เอกสารก็ครบถ้วนนะครับเนาะ
ครับ
เอกสารครบถ้วนผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับนี่ครับ บริเวณ พื้นที่ด้านในครับด้านหน้าติดถนนใหญ่เลยครับ
ซ้ำข้างนอกอยู่แล้วจบข้างนอก
เดี๋ยวผมเดินลงไปดูครับ เดินลงไป นี่ครับจะเป็นเห็นอาคารอยู่ครับ อาจจะย้อนแสงครับเพราะว่าผมเดินย้อนแสงมา นี่ครับ มีอาคาร มีห้องเช่า เป็น ที่ เศรษฐกิจแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ไกลจากวงแหวนไม่ไกลจากมอเตอร์เวย์ครับ ไม่ไกลจาก หน่วยงานราชการต่างๆครับ ด้านหน้าเรามาดูด้านหน้าครับติดถนนเลย สวยเลยครับ ตลาดในครับตรงนั้น เดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ